เบอร์โทรของอ้ายเคยเมมชื่อไว้ว่า My Darling เมื่อไม่ได้เป็นตัวจริง อยากลบเบอร์ทิ้งก็ยังฮักเขา ส่วนเพลงรอสายที่เคยโหลดไว้เป็นเพลงของเรา เมื่อได้รับเกียรติให้เป็นแฟนเก่า จึงโหลดเพลงเศร้ารอเขาโทรมา ตำแหน่งแฟนเก่า ที่เขาแต่งตั้งให้เจม เมื่อเราไม่ใช่คนในคอนเซปต์ เขาก็ไม่เก็บให้ลกลูกตา แต่ยังดีใจที่ได้รับเกียรติฟังคำบอกลา ตำแหน่งแฟนเก่าที่อ้ายให้มา ต้องใช้น้ำตาบริหารใจ